หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอบที่ผ่านมามีแต่แม่ขาวแม่ชีนะครับ รอบนี้เป็นครูบาอาจารย์นะครับนี่ เด้อนะครับ มาฉลองศรัทธาทีมงานน้ำปานะนะครับ จากนะครับ ร้านกาแฟไทยโย้ยนู่นนะครับ อากาศอำนวยนู่นนะครับ นะครับ หลังจากแม่ขาวแม่ชีนะครับ ฉลองศรัทธาไปแล้วก็เป็นทีของครูบาอาจารย์นะครับ เด้อนะครับ โยมตั้งอกตั้งใจนะครับ มาทำกาแฟถวายนะครับ พร้อมด้วยน้ำชากุหลาบนะครับ แก่คณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ นะครับ แม่ครัวก็พลอยได้ฉันกาแฟดีๆ ไปด้วยนะครับ ในช่วงเช้าๆ นะครับ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ อยากให้ไปทุกงานทุกงานแบบนี้นะครับ จะได้สะดวกนะครับ <laughs> ไปที่พนมทุ่งก็ขอให้แบบนี้ ไปที่ร้อยเอ็ดก็ขอให้แบบนี้ ไปที่จันทบุรีก็ขอให้แบบนี้นะครับ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ